พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า พระองค์เจ้าจักรีวงศ์ทรงสืบสาน ทรงต่อยอดตามประถมราชองค์การ ปณิธานพระชนก ปกเกล้าไทย พระทรงเป็นมิ่งขวัญประชาชาติ พระอำนาจ บารมีศรีสมัย ทรงสถิต โชติช่วง ดวงหทัย พระศกนิกร พ้นภัย ใจเบิกบาน พระทรงเป็นมิ่งขวัญประชาชาติ พระอำนาจบารมีศรีสมัย ทรงสถิต โชติช่วง ดวงหทัย พระศกนิกร พ้นภัย ใจเบิกบาน เฉลิมพระชนมพรรษา มหาราช มหาจุฬาทวยราช สมัครสมาน ถวายพระพร พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงเกษม สำราญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น